ขอให้เจอเฮ้อะเจอสักเม็ดนึงเถอะ
สวัสดีครับ เอาไป วันนี้ก็พอดี มาเจอต้นประดู่ใหญ่อีกต้นหนึ่งเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันว่าจะเจอไหม ก็ขอให้เจอเนาะ เรามาดูกันสิว่ามีไหม
เนี่ยอันนี้ใช่ไหม นี่ใช่ไหมเนี่ย เนี่ยใช่ปะ
ไหน เออใช่ใช่ใช่
เนี่ย
เดี๋ยวดูสิ นี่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  แล้วก็นี่ แล้วก็นี่เดี๋ยวเรามาดูกัน สำรวจอีกหน่อยที่มีไหม นี่ล่ะ
ไม่รู้ต้องลองแคะดู นี่นี่นี่ นี่
นี่อีกตาหนึ่ง แหมอันนี้ใหญ่จังเลยถ้าใช่นะไข่ไก่เลยเนี่ย
แล้วกันเนี่ย เดี๋ยวลองดู
แล้วก็นี่อีกเดี๋ยวลองดู ว่ามีไหม ดูข้างบนสิ โอ้ อันนี้เบลอเลยเนี่ยใช่ไหมเนี่ย ถ้าใช่นะโอ้โห น้องๆลูกฟุตบอลเลยนะเนี่ย
<laughs> ไม่ใช่ฮะ ใหญ่แท้
เดี๋ยวมาดูกัน ว่าจะใช่หรือไม่จะได้กี่ อัน นี่คือคตประดู่ มาชมกันครับ
เม็ดออกทางนี้หน้านี้นี่เขาออกทางนี้ พ่อขออนุญาตหรือยัง
ยัง
บอกดิ
อ่ะขออนุญาต ขอเอาคดนะครับ ใช่นี่
ใช่
อ่ะเดี๋ยว ได้อันใหญ่พอใช้ได้เลยเนี่ยใหญ่โอเคครับโอ้โหขอบคุณมาก ได้แล้วหนึ่งอัน อ่ะพอแค่นั้นก็ได้แตะเลยแตะอันบน ต้นนี้ได้ชิ้นใหญ่ไปชิ้นหนึ่งแล้วก็ชิ้นใหญ่กว่าเม็ดข้าวโพดไปชิ้นหนึ่ง ก็ถือว่า โชคดีแล้วเดี๋ยวพอดีแงะมองเห็น เดี๋ยวมีกลุ่มนี้เยอะเลย อยู่ประมาณสัก10 กว่าต้น แต่ว่ามองเห็นโน่นต้นใหญ่นะ เดี๋ยวจะไปดูซิว่ามีไหม ถ้ามีก็โชคดี ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรอ่ะเดี๋ยวลืมมีดหยิบมีดก่อน เดินไปดูกัน ก็ขอให้มีเนาะ ถ้ามีเราก็ได้ ถือว่าโชคสองชั้น เดี๋ยวไปสำรวจกัน เดี๋ยวหาทางเข้าก่อนอ๋อเจอละ ดูซิมีไหม เห็นตุ่มๆอยู่จะใช่ไหมเอ่ยไม่ใช่ ไม่มี ถือว่า ได้ต้นนู้นไปแล้วก็ถือว่าดี ไม่มี เห็นผู้รู้หลายๆท่าน พูดไว้ก็จริงอย่างที่พูดว่าบางต้นอาจจะไม่มี ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงจะ ขอจบแต่เพียงเท่านี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดแชร์ให้ด้วยนะครับเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป แล้ว ค่อยพบกับกันใหม่กับคลิปหน้า สวัสดีครับ